คลิปก่อนเป็น preview แต่รอบนี้คลิปนี้จะเป็นการรีวิวจากการใช้งานเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้สเปคโดยละเอียดไปดูคลิป preview นะคะ ส่วนตัวนี้ซีได้ทดลองใช้ดูแล้ว วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่า Samsung Galaxy Z Fold 3 ตัวนี้ และ Galaxy Z Flip 3 5G ตัวนี้ใช้แล้วดีไหมรีวิวให้ดูในคลิปนี้ค่ะ ต้องเริ่มตัวใหญ่ก่อนเลยนี่ Galaxy Z Fold 3 5G ตัวนี้ความรู้สึกซีส่วนตัวนะคะซีว่าตัวนี้เหมือนกับการที่เราได้จดอยู่ในสมุดโน้ตจริงๆ มากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่าเพราะอะไรก็คือมันมีกลางแบบสมุดจริงๆ พอเขียนไปแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่เลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้อย่างที่ซีบอกปากกา S Pen จะมีให้เลือก 2 ตัวคือ S Pen กับ S Pen Pro ตัวที่ซีถืออยู่นี่คือ S Pen Pro ก็หยิบขึ้นมาใช้ก็แบบจดจิ๊บจิ๊บจิ๊บทำได้เลยนะคะ ส่วนใครที่กลัวว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราใช้ปากกากับจอเยอะๆ จอมันจะเสียหรือเปล่า จอเองออกแบบมารองรับให้ทนกว่าเดิม ตัวปากกาตรงหัวก็จะมีความมนมนมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นคนแรงปกติแบบไม่ได้แบบขีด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 อย่างเงี้ย รับรองว่ายังโอเคอยู่ค่ะ ต้องบอกว่าปากกา S Pen Pro นี่มันน้ำหนักดีมากเลยเนาะโอ้ยเอามาควงเอามาแบบโอ้ยซะเอาซะเซลื่นอะ <laughs> ไม่กล้าเสียบอะที่เด็ดของปากกา S Pen คือทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะ มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ แค่ปุ่มเดียวค่ะ แต่ว่ามีการสไลด์ไป 2 โหมด ตรงที่สไลด์เนี่ยมันเขียนว่า S Pen กับ Z Fold ก็คือเวลาที่ซีจะใช้กับโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Fold 3 ตัวนี้เนี่ยซีก็ต้องสไลด์ ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ ส่วนถ้าสไลด์กลับมาตรงนี้ก็จะเป็น S Pen นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปากกา Galaxy S Pen เนี่ยมันเริ่มเอาไปใช้งานกับจอได้หลากหลายประเภทนะคะ จริงๆแล้วถ้าเลื่อนเป็น S Pen ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ค่ะ แต่มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ ส่องดูใกล้ๆตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าตัวหัวปากกานะคะ เหมือนปากกาที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ แต่กรุณาอย่าไปดึงไอ้กลมๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาเอาไว้เป็นเหมือนกับโชคอัพกันให้ตัวนี้ไม่ขูดขีดหน้าจอมากเกินไปค่ะ และก็ได้สัมผัสที่ดีด้วยตอนที่วาด รอบนี้มีเคสทรงใหม่ด้วยนะคะ คือตัวนี้นะคะ มันจะพับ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 นิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ดูค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นเคสที่เกาะอยู่ทางเดียวก็คือทรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็แปะไม่ค่อยสนิทอยู่ในกระเป๋าก็เปิดเปิดปิดปิดนิดนึงที่ไม่ชอบ แต่ประเด็นก็คือเขาดีไซน์มาฉลาดอยู่ตรงนี้ค่ะ วางเพื่อให้ตั้งได้ ต่อมาที่ซีใช้แล้วแบบรู้สึกชอบเลยคือการทำงานแบบ multitasking คือเราสามารถใช้งานได้หลายหลายแอปในหนึ่งหน้าจอ สูงสุดที่ใช้ได้ก็คือ 3 แอปพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็ยังเซฟแอปที่ใช้งานพร้อมกันเนี่ยเซฟได้เหมือนเดิม อีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือการเล่นเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งปกติเวลาที่เราจะค้นหาอะไรเราก็ต้องเปิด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 ดูหลายๆเว็บใช่ไหมคะ ย้อนไปย้อนมาแบบนั้นไม่สะดวกหรอกค่ะ มันค่อนข้างยุ่งยาก ตัวนี้เราเปิดเหมือนเปิดแท็บใหม่ กดปุ๊บจอฝั่งด้านขวาในขณะที่ด้านซ้ายเราก็มีหน้าเว็บเดิมที่เรากำลังเล่นอยู่ได้ค่ะ คืออีกเรื่องหนึ่งค่ะที่จะอยากพูดถึงคือความที่จอมันใหญ่ใช่ไหมจะเล่นแอปอะไรก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ Samsung เขาเลยปรับ UX UI ของแอปตัวนี้ให้เข้ากับมือถือได้ดีขึ้น ด้วยการทำงานที่มันสะดวกมาก รับรองจะดูหนังดูซีรีส์เทรดหุ้น จอใหญ่แบบนี้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ซีกำลังปิดฟีเจอร์ Labs นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ซีไม่สามารถเล่น 2 จอพร้อมๆกันได้ ดูนะ เดี๋ยวจะลากให้ดูว่ามันบ่ได้เด้อ ตุบ ตึงตึงไม่ได้เลย เปิดได้ทีละอันนะคะ แต่ถ้าเกิดซีเข้าไปตั้งค่าการใช้งานของตัว Labs นะคะ เข้าไปที่คุณสมบัติชั้นสูงนะคะ เสร็จแล้วก็ แบบตรงนี้ แล้วก็ Multi Window สำหรับแอปทั้งหมด อันนี้เข้าไปตั้งค่าตรง Setting แล้วก็เปิดฟีเจอร์ตัว Labs ในการทำ Multi Window แล้วค่ะ ฟึบ ต้องบอกว่าฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ Samsung บอกรอไม่ไหวแล้วค่ะ รอ Developer รอนักพัฒนาไม่ไหวแล้ว พัฒนาเองซะเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ เพราะว่า 2 แอปนี้ปกติมันเปิดคู่กันไม่ได้ค่ะ นี่รอบนี้จะบอกว่าการใช้งานจอด้านในแบบ 7.6 นิ้วเนี่ยนะคะ ไม่มีการเกะกะสายตาเลย เพราะว่ากล้องเป็นกล้องใต้จอ 4 ล้านพิกเซล ส่วนการใช้งานต้องบอกว่าไหลลื่นเหมือนเดิมค่ะ จะพับเข้ากางออกมาก็ใช้งานแอปได้แบบไร้รอยต่อเลยนะคะ รอบนี้ทั้งจอนอกแล้วก็จอใน 120 Hz ทั้งคู่แน่นอนกดมันกว่าเดิม มีนิดนึงก็คือนี่ตัวจอด้านหน้าที่ซีพูดไปในคลิปพรีวิวอะค่ะว่าแม้ว่ามันจะมีขนาด 6.2 นิ้ว แต่ใช้จริงเนี่ยค่อนข้างยังดูแคบๆ เล็กๆ อยู่นะคะ ดูแชทเล่นโซเชียลพอได้แต่เป็นแป้นพิมพ์เนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ซีชอบมากคือเรื่อง Flex Mode คือเราสามารถเลือกการใช้งานมือถือในมุมมองต่างๆ อย่างที่ชอบได้ เช่น กลางแล้วกลางกี่องศาเนี่ยนะ เราสามารถดูวิดีโอคอลด้านบนก็ได้ ด้านล่างเป็นเปิดโน้ตไว้จดจดจดเขียนเขียนเขียน หรือเปิดเป็นแป้นพิมพ์ก็ได้ ยิ่งตอนดูหนังนี่โหไม่ต้องเอาแบบที่ตั้งมือถืออะไรมาวางเลยค่ะ กางแบบนี้ครึ่งเดียวแล้วก็วางนั่งดูหนังสบายเลยค่ะ Flex Mode นี้ยังช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพ ถ่ายภาพกลางคืน รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอ ที่ก่อนหน้านี้จะเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้อง ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าเข้าไปดูรูป กดถ่ายภาพ วางยังไงก็วางสะดวกค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องนะคะชำเลืองมองที่กล้องหน้าตรงนี้นะคะ เป็นแบบเจาะรู 10 ล้านพิกเซล คือมันก็ชัดแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่พอใจสามารถใช้กล้องหลังพามที่เราเซลฟี่อยู่เนี่ยนะคะ ใช้ได้ด้วย เพียงแค่กางแล้วก็พลิกกล้องหลังมาเซลฟี่ หน้าของเราก็จะขึ้นที่จอด้านหน้าด้วย โหมดเนี้ยคือถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปเลยจริง ๆ บางทีเนี่ยคนรอบข้างถ่ายรูปไม่ค่อยได้ดังใจอะค่ะ อันเนี้ยเปิดให้แล้วก็เราก็มองดูเองได้เลยค่ะว่าชอบมุมไหน กล้องหลังจะมีทั้งหมด 3 ตัวเป็น Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล Wide 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ Tele 12 ล้านพิกเซล ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวเดิมค่ะ โหมด Auto Framing ก็จะเป็นโหมดที่คอยทำให้เราอยู่ที่กลางเฟรมตามเราตลอด รูปที่ได้เป็นยังไงให้ไปดูค่ะ ส่วนดีไซน์โดยรวมนะคะซีว่าไม่ได้แตกต่างไปจากตัวก่อนมากนักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและในเรื่องประสิทธิภาพนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ใช้ Qualcomm Snapdragon 888 5G ตัวนี้แรงอยู่แล้วใช้งานไม่มีปัญหาเลยค่ะ RAM 12 กิก ความจุรอบนี้ 2 ขนาด 256 กิก หรือ 512 กิกก็ได้ค่ะ แบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์เลยที่สำคัญกันน้ำแล้ว IPX8 นะจ๊ะ ส่วนตัวเครื่องนี่แข็งแรงทนทานค่ะ นี่จะเป็นแบบวัสดุแบบ matte นิดนึงนะคะ วัสดุใช้เป็น Armor Aluminum และ Gorilla Glass Victus แล้วก็ด้วยความว่าความคงทนของ Armor Aluminum มันก็เลยจะดูแข็งแรงขึ้นนะคะ กลไกใช้แรกๆ ตรงนี้มันจะยังฝืดๆอยู่นิดนึง ใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าปิดอยู่แค่นี้มันก็คงจะหลับลงไปเลย ตัวนี้แหละดูทน คือจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยเป็นวัสดุผิวด้านแบบทุกสีมี 3 สีนะคะ Phantom Green Phantom Black แล้วก็ Phantom Silver ราคาอยู่ที่ 57,900 บาทค่ะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งบ้างค่ะสำหรับ Galaxy Z Flip 3 5G ตัวนี้ฟีเจอร์ไม่เน้นเท่าตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเน้นเรื่องความล้ำและก็การพกพาสะดวกดูแล้วเป็นสายแฟชั่น เพราะถ้าพูดตรงๆแล้ว ใช้ตัวนี้ใครๆก็มองว่าเอ้ยใช้มือถืออะไรอ่ะน่ารักจังเลยพกพาสะดวก ความที่เขาออกแบบมาใหม่ มีการใช้สีดำที่มันดูตัดกันทำให้ดูมีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากขึ้น ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีค่ะ ต่างจากตัวก่อนที่ดูมีความเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงมากกว่านี้หน่อยนึงตัวจอด้านนอกตรงนี้ค่ะ ใหญ่ขึ้นนะคะจาก 1.1 นิ้วเป็น 1.9 นิ้วทำให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นด้วย จะดูการแจ้งเตือนเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียง จึ๊กตรงนี้ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เป็น shortcut ด้วย ที่ต้องชมคือจอด้านในนี่ นอกจากจะแข็งแรงขึ้น 30% แล้วยังเป็นจอแบบ 120 เฮิร์ตซ์ด้วย กดแล้วมันมากเลยค่ะ ให้แมวมันอ้าปากอ้าปากอ้าปาก <laughs> ขนาดก็ใหญ่เลยนะ อยู่ที่ 6.7 นิ้วค่ะ จุดเด่นของมือถือที่พับได้คงหนีไม่พ้น Flex Mode นี่เหมือนกันกับตัว Galaxy Z Fold 3 เลย พอเป็น Flex Mode แล้ว ข้อดีก็คือเราสามารถแบ่งแอปเล่นครึ่งครึ่งตรงหน้าจอได้ ตั้งเอาไว้วิดีโอคอลแบบนี้ก็ได้นะคะเผื่อซูมแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็จะตั้งถ่ายภาพก็ทำได้สะดวกมากเลยค่ะ มาพูดถึงตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะ กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 2 ตัวเป็น Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ Wide 12 ล้านพิกเซล มีการปรับ skin tone ให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ และก็ตัวนี้เซลฟี่แบบเก๋ๆก็ได้ด้วยการใช้ Flex Mode แบบนี้นะคะ เวลาที่ต้องยืดแขนยาวๆไปเซลฟี่ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีนี้ไงเราไม่ได้ต้องโก่งมือเรา เราก็แค่ให้มันวาง นี่ รูปที่ได้เป็นยังไง เดี๋ยวให้ไปดูค่ะ โพสต์หนักมาก จุดหนึ่งที่มันมีความฉงนอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่สมมติว่าซีถ่ายเราใช้จอด้านหน้าอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ตาซีเห็นกับจอนี้กับสิ่งที่มันเห็นอยู่ในจอเนี้ยระยะมันแบบเหมือนมันไม่พอดีกันเป๊ะๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความคาดหวังที่ผิดๆนิดนึงว่า นึกว่าถ่ายแล้วมันจะได้แบบตรงเนี้ย ซีนึกว่าซีถ่ายแล้วซีจะได้ประมาณแค่นี้ เหมือนภาพ portrait สีแค่นี้แค่นี้ ตัวหน้าจอนี้ จริงที่สุดแต่โอเค ถือว่ามันทำมาเพื่อแบบให้เราสามารถ sneak preview ดูไง สิ่งที่คอมเมนต์ใน TikTok นะคะ ถามซีเข้ามาก็คือว่า โอ๊ย ปิดปิดเปิดเปิดแบบนี้ เดี๋ยวฝาพับมันก็คงมีปัญหาสายนั่นสายนี่ที่อยู่ตรงฝาพับ เดี๋ยวมันก็จะระรวน ก็มีการทดสอบจาก Samsung มาแล้วว่าพับได้มากกว่า 200,000 ครั้ง เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ผ่าน TikTok เนาะว่า เฮ้ย พับไปพับมาแล้วแบบสายมันจะหลวมไหมจอมันจะสรวนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ 200,000 ครั้งสิว่าก็ยาวอยู่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Flip เนี้ยไม่สามารถใช้กับปากกานี้ได้นะคะ ต้องเป็นรุ่น Fold เท่านั้นที่จะสามารถใช้กับปากกา S Pen Pro แล้วก็ S Pen ได้ค่ะ สเปคของชิปประมวลผลก็ดีนะคะ เป็น Qualcomm Snapdragon 888 5G RAM 8 GB ความจุ 128 GB หรือ 256 GB ก็ได้ค่ะ แบตเตอรี่ 3,300 มิลลิแอมเสียดายที่แบตน้อยไปนิดนึงนะสิว่าชาร์จไวค่ะ 15 วัตต์ กันน้ำ IPX8 เอาละค่ะซีก็ต้องบอกว่า Galaxy Z Flip 3 5G ตัวนี้มีสีให้เลือกเยอะด้วยเพราะว่ามันออกมาสำหรับสายแฟชั่นที่พกพาแล้วดูสะดวกนะคะ สีสีด้วยกันมีสีครีม สี Phantom Black Green Lavender ในเว็บ samsung.com เนี่ยก็จะมีสีพิเศษด้วยคือ White Pink และก็ Gray ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 34,900 บาทค่ะอ่ะ ตัวนี้ซีว่าเหมาะกับคนที่แบบนำเทรนด์แล้วก็แบบชอบพกพาชอบอะไรชิคๆแปะสติ๊กเกอร์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักรอบนี้ทำมาดีกว่าเดิมค่ะ เชื่อว่าน่าจะขายดีกว่าตัวก่อนนะ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงโดดแบบว่าตัว Z Fold 3 5G ตัวนั้น ก็ยังเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีนี้มือถือจอพับ คนก็น่าจะใช้เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ แม้เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงยุคที่มีโทรศัพท์มือถือฝาพับกันล้นตลาดจริงๆนะคะ คือมันพับๆกลางๆ มันก็ดูเท่ดี แต่อันนี้พับตรงเดียวเลย ต้องบอกว่าจริงๆ ทั้ง 2 ตัวนี้สิว่าดีนะ ใช้งานได้ดีขึ้น แถมนะคะ ราคาถูกลงด้วย ถ้าเทียบกับในรุ่น Galaxy Z Fold รุ่น 2 เนี่ย โอ้โห ถูกลงเกือบหมื่นกว่า คือบอกได้ว่าถ้ายุคถัดๆไปอ่ะ มือถือจอพับมันอาจจะถูกลงถูกลงจนมันกลายเป็นแบบจุดฮิตในตลาดก็ได้ ซีเชื่อว่าก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการใช้งานด้วย ถ้าเกิดคุณแบบโอ้โหขายล้ำขายประสบการณ์ที่ใช้ได้จัดเต็มจะพกทั้งมือถือกับแท็บเล็ต 2 in 1 ตัวนี้ตอบโจทย์คุณเลยค่ะ ถ้าใครที่ต้องการใช้ปากกา S Pen หรือ S Pen Pro เนี่ยบอกได้ว่าคล่องตัวมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่สำหรับสายแฟร์อยากน่ารักอยาก cute ๆอยากใสๆก็ตัวนี้ได้เลยนะคะ cute ขนาดไหนทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วยตัวเคสอันนี้ทำออกมาน่ารักมากๆเลยค่ะ คิดว่า Z Flip ตัวนี้เหมาะกับคนตอบโจทย์ชอบพกพาแล้วก็ชอบเซลฟี่ cute ๆไม่ต้องพึ่งใคร ส่วนตัวนี้ที่ไม่ชอบอย่างเดียวก็คือเคสค่ะ งงมากสิว่าเคสเขาต้องไปออกแบบใหม่อะโอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ซีว่าดีค่ะ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับคนไฮเทคอวดล้ำกันได้สบายๆเลยค่ะ เยี่ยม